การกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคเป็นกลไกการบริหารงานของรัฐบาลที่สำคัญประการหนึ่งในการแปลงนโยบายของรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมและสนับสนุนส่งเสริมระบบบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการเพื่อให้การปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆของจังหวัดดำเนินการไปด้วยความคล่องตัวมีประสิทธิภาพและตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ตามที่นายกรัฐมนตรีมีนโยบายและมาตรการในการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนหรือจำเป็นและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคในพื้นที่รับผิดชอบตามเขตตรวจราชการทั้ง สิบแปด เขตตรวจราชการพร้อมทั้งเห็นชอบกำหนดวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นให้แก่หน่วยงานของรัฐที่อยู่ในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีเป็นวงเงินทั้งสิ้น เก้าร้อย ล้านบาทและเห็นชอบแนวทางการอนุมัติจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมโดยให้จังหวัดสามารถเสนอโครงการที่มีการส่งเสริมการดำเนินงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นการพัฒนาที่มีการบูรณาการโดยยึดพื้นที่และประชาชนเป็นหลักและนำแนวทางพระราชดำริหรือนโยบายของรัฐบาลมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ภูมิสังคม สำนักงานคณะกรรมการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคซึ่งทำหน้าที่สนับสนุนประสานงานติดตามเร่งรัดช่วยเหลือในการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคของรองนายกรัฐมนตรีเพื่อให้สามารถแปลงนโยบายของรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมมีผลการปฏิบัติราชการในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้รองนายกรัฐมนตรีได้อนุมัติจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นให้แก่หน่วยงานของรัฐในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกพื้นที่รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันยี่สิบสอง โครงการเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด ล้าน แปดหมื่นหกร้อยแปดสิบสาม บาท โดยมีโครงการแผนงานเป็นประเภทต่างๆดังนี้ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านแหล่งน้ำ ด้านทรัพยากรธรรมชาติ ด้านอาชีพและสวัสดิการ ด้านส่งเสริมการท่องเที่ยว ด้านพัฒนาชุมชน ด้านสาธารณสุข ด้านส่งเสริมปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโดยใช้มาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รองนายกรัฐมนตรี นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้ลงพื้นที่เพื่อประชุมหารือร่วมกับภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวและการค้าของ สาม จังหวัด ได้แก่จังหวัดกระบี่ ภูเก็ต และพังงา เพื่อเตรียมการบูรณาการ สาม จังหวัดเรื่องภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งเป็นภูเก็ตโมเดล โดยจะเริ่มต้นในการทดลองเปิดรับนักท่องเที่ยวในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการบูรณาการร่วมกัน ภายใต้เงื่อนไขที่ สาม จังหวัดได้รับวัคซีนตามเป้าหมายที่กำหนด และมีการกระจายวัคซีนครบถ้วนตามเป้าหมาย พร้อมทั้งกำหนดพื้นที่ท่องเที่ยวพิเศษ กำหนดเส้นทางซีรูท และการลดเวลากักตัวในจังหวัดภูเก็ตของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และจากโมเดลภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ควรมีการขยายผลเพื่อขยายเป็นอันดามันแซนด์บ็อกซ์ ซึ่งจากการประชุมหารือได้รับทราบแนวทางการดำเนินงาน ความต้องการ และปัญหาอุปสรรคของจังหวัด รองนายกรัฐมนตรีได้นำประเด็นสำคัญเหล่านี้เสนอต่อที่ประชุมสบค และที่ประชุมคณะรัฐมนตรี และเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อเปิดเศรษฐกิจการท่องเที่ยวตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ณ จังหวัดภูเก็ต พร้อมทั้งติดตามความคืบหน้าการดำเนินการมาตรการต่างๆ ภายใต้โครงการ เพื่อให้การท่องเที่ยวของไทยกลับมาเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศให้เติบโตอย่างต่อเนื่องต่อไป นอกจากนี้รองนายกรัฐมนตรีได้ตรวจติดตามพร้อมทั้งประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ร่วมกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อมอบนโยบายในการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคและติดตามความคืบหน้าโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณแก้ไขปัญหาสำคัญในแต่ละพื้นที่และปัญหาสำคัญของจังหวัดได้แก่ปัญหาการรุกล้ำเขตแดนการบริหารจัดการขยะจากชุมชนและครัวเรือนการเตรียมความพร้อมของโครงการปรับปรุงท่าอากาศยานเลยเพื่อรองรับการขยายตัวด้านเศรษฐกิจและการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่ที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า การเตรียมการรับภัยแล้ง การเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำและปัญหาหมอกควัน ซึ่งในบางกรณี จังหวัดไม่สามารถแก้ปัญหาได้เองในระดับจังหวัด ต้องใช้กระบวนการทางนโยบาย เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยรองนายกรัฐมนตรีมีส่วนร่วม เพื่อผลักดันให้บรรลุผลสำเร็จ เกิดผลสัมฤทธิ์และความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน อีกทั้งเป็นการลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างบริการขั้นพื้นฐานให้แก่ประชาชนเป็นสำคัญ